สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้เราจะมาดูวิธีการฆ่าหรือวิธีการปราบบอสม็อกราชาแห่งโลหิตหรือราชันแห่งโลหิตนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเพื่อนๆต้อง warp มาที่แผนที่สุสานราชวงศ์ม็อกวินให้ได้ก่อนนะครับ โดยวิธีการมาเนี่ยมี 2 วิธีด้วยกันคือ 1ทำตาม quest ยิงไก่ในคลิปของผมที่ฟาร์มนะครับ3ล้าน rune ภายในเวลา 1 ชั่วโมงของผมเนี่ยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งใครมาทางนั้นไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับ จะต้องมาอีกทางหนึ่งโดยการเปิดพื้นที่หิมะศักดิ์สิทธิ์แบบนี้ก่อนนะครับผมซึ่งผมมีลงคลิปไว้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ หลังจากเปิดแผนที่นี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยมาบริเวณด้านนี้ของ map เลยครับ บริเวณด้านนี้เนี่ยนะครับที่ผม mark เลข1ไว้เนี่ยจะมีเหมือนกับจุด teleport หรือจุด warp นะครับทำให้เราเนี่ย warp ลงมาที่แผนที่นะครับสุสานราชวงศ์ม็อกวินได้ พอเราวนจนขึ้นมาที่ตัวสุสานราชวงศ์ได้แล้วเนี่ยเราจะเจอบอสนะครับม็อกราชันโลหิตนะครับผมซึ่งเป็นหนึ่งในบอสที่เราต้องฆ่าเพื่อเก็บมหา rune ครับผมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะฆ่าเขาได้ยังไงผมแนะนำนะครับม็อกเนี่ยเป็นตัวที่มีการโจมตีที่รุนแรงอยู่แล้วนะครับและที่สำคัญเลยคือเขาเนี่ยจะมีการ cooldown ครับนับถอยหลัง 3 2 1 นะครับเสร็จแล้วเนี่ยจะเข้าสู่ phase 2เขาจะเติมเลือดครับแล้วก็ลดเลือดเราแบบเยอะมากๆให้คุณผู้ชมเนี่ยเตรียมตัวให้ดีวิธีการฆ่าเขาดีที่สุดเลยคือ ให้คุณผู้ชมอัด damage ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ให้ดีควรฆ่าเขาให้ได้ก่อนเข้า phase 2แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแน่นอนครับว่าแต่ละคนเนี่ยเลเวลไม่เท่ากันความรุนแรงไม่เท่ากันของ status ดาบที่มีไม่เท่ากันผมแนะนำครับอาวุธที่ดีในการฆ่าม็อกเนี่ยควรจะเป็นอาวุธที่มีสถานะสะสมเลือดเลือดออกเยอะๆนะครับฟันปุ๊บให้ติด bleeding ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ ผมเองเนี่ยก็คือเนี่ยได้ดาบทานโลหิตภูผามานะครับหรือ Blood of River หรือไอ้ดาบที่เป็นมีมที่เขาบอกว่าใช้กันไม่ได้ก่อนแล้วนี้ตอนนี้มันกลับมาใช้ได้แล้วแต่ผมยังไม่ได้ตีบวกอะไร ปกติผมจะใช้ Moonwell ใช่ไหมครับ อันนี้บวก 10 นะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยผมจะเอามาฟันธรรมดาเพื่อให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำ damage ได้นะครับ ท่านไหนมีเครื่องรางอะไรก็ยัดของทุกคนเอาเองเลยนะครับ เพื่อให้ damage ได้ไวที่สุด เดี๋ยวทีนี้เนี่ยเรามาดูกันว่าเราจะปราบเขาได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมแนะนำเลยเราควรใช้นะครับ Mimic นะครับเพื่อช่วยทำ damage ให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผม ลุยกันเลยครับคุณผู้ชม เข้าไปนะฮะให้เราเรียก Mimic ออกมาก่อนบริเวณแถวๆนี้ฮะคุณผู้ชมแล้วก็เติมเลือดอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ท่านไหนมีมหา rune อยากใช้ตามสบายเลย ท่านไหนมีน้ำอมฤตอยากใช้ตามสบายเลยนะฮะผมจะทำพยายามให้เขาเนี่ยติดสถานะ bleeding ก่อนนะฮะ ขออภัยครับผมพยายามให้เขาติดสถานะเสื่อมสลายก่อนนะฮะคือ Mimic เนี่ยตอนนี้มันโดน nerf ครับคุณผู้ชม เพราะว่าเขาเนี่ยจะไม่เข้าไปโจมตีนะครับ หลังถ้าเขาไม่โดนโจมตีก่อนหรือระยะใกล้พอ นะครับ หลังจากที่เขาติดสถานะเสื่อมสลายแล้วเนี่ยผมถึงจะเข้าไปลุยนะฮะคุณผู้ชม เขาจะมีการนับถอยหลังฮะ เนี่ยครับ3 2 1เสร็จแล้วเนี่ยพอเขาสนใจ Mimic นะครับนี่ครับ2วงละพอเขาสนใจ Mimic เนี่ยให้เราฟันรัวๆเลยนะครับ ตอนนี้ให้เรายืนข้างหลังเขาไว้นะฮะ เติมเลือดให้เต็มไว้ก่อนครับพอหนึ่งแล้วเนี่ยอัดเลยครับพอหนึ่งแล้วอัดรัวๆเลยตอนนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมอาวุธดีหรือว่าแรงพอเนี่ยเราสามารถฆ่าเขาได้ก่อนเข้าเฟส2ทำ damage ให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับถ้าทำไม่ได้โดน2ทีเติมเลือดก่อนฮะคุณผู้ชม นะครับทีที่3ให้ฟันก่อน นะครับทีที่3ให้ฟันก่อน จบสักหนึ่ง combo แล้วถอยออกมาครับถอยออกมาเดี๋ยวตายครับถอยออกมานะครับให้เราอย่าหนีนะครับให้เราพยายามช่วยเพื่อนเราสู้คุณผู้ชม ให้เราพยายามช่วยเพื่อนเราสู้ถ้าเพื่อนเราตายเนี่ยเราจะยากมากที่จะเอาชนะเขาได้นะครับเพราะว่าเขามีการโจมตีที่แรงแล้วก็ระยะไกลมากครับคุณผู้ชม นะครับคุกวงในเลยครับเท่าที่ทำได้ แต่เราต้องหลบด้วยนะคุณผู้ชม เห็นไหมครับว่า Mimic ตายแล้วเรียบร้อยนะฮะแต่ว่า บอสเองก็เลือดเหลือไม่เยอะแล้วนะฮะหลบให้ดีนะครับคุกวงในให้ได้ ระเบิดครับ ใจเย็นครับเขาใจตายแล้วถ้าเขาติดสถานะเสื่อมสลายเนี่ยเรายื้อไว้เรื่อยๆครับเดี๋ยวเขาก็ตายเรียบร้อยครับเห็นไหมครับคุณผู้ชมเสื่อมสลายเพราะทุกสถาบันฮะ คือวิธีการง่ายๆเลยคือเราควรจะมีอาวุธที่ดีเพื่อตีเขาครับฆ่าเขาให้ได้ก่อนเขาเข้าเฟส2แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนนะบางทีก่อนที่มาถึงม็อกเนี่ยอาวุธอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น status level อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นทำให้เนี่ยเราไม่สามารถจบเขาได้ก่อนเฟส2นะครับไม่เป็นไรครับอย่างผมเองก็ไม่ใช่ว่า status หรืออาวุธดีเห็นไหมครับอาวุธผมไม่ได้ตีบวกด้วยซ้ำคุณผู้ชมทานโลหิตภูผาศพผมไม่ได้ตีบวกอะแต่ว่าผมอาศัยการใช้สถานะเสื่อมสลายกับเลือดออกแล้วก็ Mimic ที่มาช่วยทำให้เราเนี่ยติดศัตรูเนี่ยติดสถานะเลือดออกได้มากขึ้นนะครับผมเสร็จแล้วเนี่ยก็ดูการโจมตีไว้ครับสังเกตว่าผมจะพยายามลดเลือดเขาให้ได้มากที่สุดในตอนเฟส1ต่อให้เขาไม่ตายพอเข้าเฟส2อ่ะเขาก็เกือบตายละเหลือประมาณ 30% นะฮะยังไงคุณผู้ชมเนี่ยลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ